สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน วันนี้เราจะมาทดลองใจ๊ตั๋วบลูทูธแบบนี้นะครับ ตั๋วบลูทูธแบบนี้เราก็จะหาตั๋วตี้หนีบนะครับ นี่ตั๋วตี้หนีบป้ายจื้อข้าราชการอย่างนี้นะครับ ของบริษัทก็ได้นะครับ ตั๋วนี้ไปนี่เราก็มาใส่กาวครับ นี่ครับ เอากาวร้อนหยอดลงไปนะครับ เอากาวร้อนหยอดลงไปเสร็จเขาติดแล้ว เราก็เก็บไว้นะครับ นี่เก็บไว้ ผมติดเรียบร้อยแล้วครับ กาวตั๋วนี้นะครับ เราสามารถมาหนีบกับปกเสื้อครับ ตั๋วนี้เรามาหนีบกับปกเสื้อนะครับ ไมโครโฟนเขาจะอยู่ตั๋วนี้นะครับ น้อยๆ นี่นะครับ อยู่ในหูนี่ครับ ไมโครโฟนนี่นะครับ นี่คือสมอลทอล์กตี้ใจ๊หูฟัง เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไป เราก็จะเข้าไปตี้ อันนี้เหียก่อนครับ เข้าไปตี้เครือข่ายบลูทูธก่อนนะครับ เราติดตั้งบลูทูธ รอเขาติดตั้งบลูทูธก่อนนะครับ ก่ำลังหมุนติ้วๆ อยู่ครับ บลูทูธเนี่ยขึ้น บลูทูธเรียบร้อยครับ บลูทูธเรียบร้อย เราก็กดออกมา เสร็จเราเข้าไปตี้แอปนะครับ แอปของเขามีอยู่ นี่ครับ แอป Camera F นี่นะครับ กับตั๋วนี้แถมตั๋วแอปตั๋วนี้นะครับ แอปตั๋วนี้ก็ใจ๊ได้ครับ ตั๋วนี้นะครับ ผมติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับ นี่ครับ เอา Camera F ดีกว่าเนาะครับ เราเข้าไปตี้ Play Store นะครับ นี่ครับ เรากดเข้าไปอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนเขาจะเป๋นจะใดเนี่ย เขาก็เริ่มมาทำงานมาแล้วครับ นี่ รอสักกำนะครับท่านผู้ชม รอสักกำ เรากดเข้าไปตี้กำว่าวิดีโอนี่นะครับ วิดีโอตั๋วนี้นะครับ รอสักกำ เขาขึ้นแบบนี้เรียบร้อยนะครับ ยำรออันขึ้นบลูทูธ ตอนนี้เขาขึ้นเป๋นก้นหอยนะครับ เดี๋ยวก่อน ตอนนี้ยังบ่ได้เตื้อนะครับ ผมจะกดพวกเครือข่ายนี่ก่อนนะครับ กดเครือข่ายตัวนี้ก่อน ยำรอเขาขึ้นก้นหอยสักกำครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ สัญญาณบลูทูธนี่นะครับ ตอนนี้เขายังบ่ตอบฮับเตื้อนะครับ ที่ผมไล่กดไปก่อน ว่าเขาจะเป๋นจะใด รอเขาขึ้นกำมันครับ เดี๋ยวสักกำผมจะต่อภาพนะครับ ผม <laughs> กำมือเดียวบ่สะดวกครับ เดี๋ยวผมจะต่อภาพหื้อนะครับ ต่อภาพไปเลยครับ เดี๋ยวผมไล่กดแถวๆ นี้ก่อนครับ กดตัวนี้ก่อนครับ กดตัวตี้หูฟังนี่ โอเคครับ โอเค เขาจะขึ้นก็ ยังบ่ขึ้นเตื้อครับ ยังบ่ขึ้นเตื้อ เซาะไป ติดตั้งค่า กดไปตี้ตัวนี้ ตัวนี้กดเรียบร้อยแล้ว กดเรียบร้อยแล้วกา ขึ้นก่อครับ ไมโครโฟนตัวนี้ ครับ รอเขาก่อนนะครับ ผมก็จ๋ำบ่ค่อยได้ <laughs> เอาออกมาจะได้นี่ เอาก่อน เข้ามาละ เดี๋ยวผมจะหาก้นหอยก่อนครับ ไล่ตัวนี้ครับ ไล่หาก้นหอยครับ ขึ้นก้นหอยตัวนี้ก็โอเคแล้วครับ เดี๋ยวกันเนอร์ครับ เดี๋ยวกันเนอร์ท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ สัญญาณผมกดไปกดมาสัญญาณขึ้นก้นหอยแล้วครับ นะ ถ้าขึ้นก้นหอยแบบนี้ ด้านหน้าเดี๋ยวก้นเป็นไอ้นี่ในเป็นวงกลมเป็นขึ้นตั้งหน้าถ้าตีนี่นะครับ สัญญาณบลูทูธนี่สามเหลี่ยมนี่นะครับ สามเหลี่ยมสองตัว แล้วก็มีตั้งหน้านี่เป็นขึ้นแบบเป็นวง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 เหมือนก้นหอยเนี่ยครับ แสดงว่าสัญญาณดีแล้วนะครับ เมื่อสัญญาณดีแล้วเราก็พร้อมที่จะถ่ายทำได้เลยนะครับท่านผู้ชม เอามาพอกันครับคำนี้ วันนี้เราก็จะทำงานแล้วครับ เอาละครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาใจตัวนี้แล้วครับ ทดลองพอแล้วครับว่า เสียงเขาเป็นแบบใดนะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับ ทดลองพอนะครับ แต่ผมน่าจะตั้งเป็นแบบใดมาทดลองครับ แต่จะทดลองแล้วครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล เอา โอเค โอเค จะได้แล้วครับ ผมจะถ่ายทำแล้วครับ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบนี้แล้วครับ อ้าว ตอนนั้นมันขึ้นมาครับ เดี๋ยวผมลองครับ ลองครับ เอาละครับ น่าจะใจได้แล้วครับ เพราะว่าใช้ไม้ตัวนี้นะครับ ทดลองนะครับ แล้วก็ขึ้นเขามีแสงไฟเข้าครับ เสียงครับ ก็ตกลงตามนี้ นี่ก็ใส่นี้ มันมีใจครับ มีแต่ได้ดีเนาะ แบบนี้ครับ แต่ก็บ่ค่อยหันดีครับ อ้าว ขอเสียงใช้ได้ก่อนนะครับ ต่อไปนี้ผมก็จะทำความสะอาดล้างเขานะครับ ผมจะแกะออกหมดนะครับ แกะเอาแล้วผมก็เป่าครับท่านผู้ชม ผมจะทำวิธีแกะครับ แกะเขาออกนี่ครับ ข้างในเขาจะเป็นปวก นี่แหละครับ เพราะว่าเราใช้งานมาประมาณ 1 วันแล้วครับ เราก็ต้องมาทำความสะอาดเขานะครับ นี่ครับพอดีเขาจะเป็นหมอกๆแบบนี้ครับ เขาทำได้ดีมากครับ ต่อไปผมจะแกะอันอย่างต่อครับ ผมคงจะเป่าไปก่อนนะครับ จะล้มเป่านะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะล้มเป่าแบบนี้ครับ นี่ครับเป่าเขาก็จะสะอาดด้านในครับจะสะอาดมากเลยครับ นี่ครับ ในตัวนี้สำคัญครับด้านนี้นะครับ พวกสำคัญมากนี่ครับตัวนี้สำคัญมากแล้วครับเพราะว่าฝุ่นจะเข้าไปติดใน คาร์บูเรเตอร์ก็จะทำงานบ่สะดวกนะครับคาร์บูเรเตอร์เขาจะ โดนอันพวกขี้เลื่อยเนี่ยเขาไปอุดตันนะครับ เดี๋ยวต่อไปเขาก็ เป่าครับเป่าออกทั้งหมดเลยครับ เดี๋ยวผมตัดเครื่องครับ รอตัดเครื่องสักคำครับ เมื่อเขาเป่าเรียบร้อยปั๊บนะครับตัวนี้นะครับมีความสำคัญนะครับ ขั้นตอนต่อไปเขาก็มาเป่าด้านนี้ครับ น้ำมันเอามันน้ำมันล่างนะครับล่างเขาสะอาดหมดเลยครับ ขั้นตอนนี้ก็มีความสำคัญเช่นกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ เอามาเขาห้องว่าล่างโซ่นะครับล่างโซ่ด้วยเบนซินนะครับล่างโซ่ด้วยเบนซินแกะตัวนี้ออกหมดเลย แล้วก็ มาแต่งโซ่นะครับท่านผู้ชมแต่งโซ่คือคัดคือเขามีความคมนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็จะใช้ตะไบหัวหนูน้อยๆนะครับ คงจะเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนแรกก็เราจะแจ้งงานด่วนเราก็มาล่างตรงนี้ให้ก่อนนะครับ ล่างหม้อกรองลมนะครับ เสร็จแล้วเราก็ประกอบลงไปครับ มันจะมีจุดนี้นะครับนี่ครับเข้ามาด้านนี้ครับ ขันเข้าไปเลย ตัวนี้ขันเข้าไป แน่นแล้วครับ อันนี้ก็เป็น ไม้น็อตนี่ครับ ขันเข้าไปครับ ลองสตาร์ทผ่อครับ ดึงโช้คครับ ดึงโช้ค สำเร็จครับ คลิปนี้ก็คงจะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามตวยเน้อครับ สำหรับการเป่าหม้อกรองอากาศนะครับ เพื่อหื้อฝุ่นออกนะครับ บ๊ายบายครับ <laughs> กดไลค์ กดแชร์ครับ กดกระดิ่งติดตามตวยเน้อครับ